ในห้องคับพคฤหะของปราสาทประธานปราสาทตาเมือนธม ประดิษฐานศิวลึง ซึ่งเกิดขึ้นจากโขดหินทรายธรรมชาติ ศิวลึงลักษณะเช่นนี้เรียกว่า สวายัมภูลึง เป็นศิวลึงที่สำคัญที่สุดของลัทธิไสยวนิกาย มีประติมากรรมรูปโคนนทิและฐานรูปเคารพอยู่ภายในห้องมณฑป ด้านนอกมีแนวท่อโสมสูตรต่อออกจากตัวปราสาทประธาน และพบชิ้นส่วนท่อโสมสูตรสลักรูปหัวมกร ปัจจุบันจัดแสดงในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสุรินทร์ ปราสาทประธานสลักลวดลายสวยงาม ผนังเรือนธาตุเป็นรูปเทพธิดา สภาพกระเทาะเสียหาย ส่วนทวารบาลยืนถือกระบองในซุ้ม ปลายกรอบหน้าบันประดับนาคห้าเศียร จากสถาปัตยกรรมและลวดลายสลักเป็นศิลปะแบบบาปวน ปราสาทตาเมือนธมจึงน่าจะสร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ 16 เก่าแก่กว่าอีก2แห่งในกลุ่มปราสาทตาเมือน กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย